ไม่ทราบว่าลุงยืนคุยอะไรอยู่กับกำแพงไม่ทราบครับผมเห็นลุงมาพักหนึ่งแล้วนะฮะ ลุงยืนกุ้งยิงกุ้งยิงอะไรกับกำแพงทำอะไรลุง ลุงลุง ลุงทำอะไร ลุงทำอะไรกับกำแพง ลุงแค่ยืนคุยนิดเดียวเองเลยเอ้ย ทุย <laughs> โอเคครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamer อีกทีนะครับผม วันนี้ก็เราอยู่ในเกมเดิมครับ TriadWars ครับ วันนี้เราจะ ดู เมนูต่างๆในเกมนะฮะ เริ่มจากกดนี้เลยโอเค อันแรกนี่จะเป็นเกี่ยวกับ เป็นการเหมือนกับการจัดการแก๊งของเรานะครับ ว่าข้างในแก๊งเรามีอะไรบ้าง ไอ้นี้เป็น warehouse แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็น safe house นะครับ safe house นี่จะเป็นเราสามารถอัปเกรดนู่นนี่นั่นได้อย่างเช่นแบบถ้าเราแบบเนี่ยอัพเลเวล เหมือนกับอัพ rank อ่ะการอัพ rank ก็คือการที่เราไปแบบ ไป ตีกับอีกแก๊งหนึ่งเพื่อจะได้ rank ของเราการที่ rank ของเราเพิ่มขึ้นอยู่กับอะไรนั้นก็คือ เนี่ยตรงเนี้ยคุณเห็นตรงนี้ปะเนี่ย ของผมอยู่ระดับอะไรเนี่ย stall อะไร steel อาหารอะไรไม่รู้ ผมอ่านไม่ออก แล้วตอนแรกคือมันจะเป็นแค่แบบ rank ต่ำๆนะฮะประมาณสัก400 300ได้มั้ง แล้วก็จะไปตีกับพวก rank 800อะไรพวกเนี้ยเรา rank ก็จะอัพมาเรื่อยๆตอนนี้ rank อยู่ที่ประมาณ 8,000 ได้ครับตอนนี้ดูจากตรงดาวตรงนี้ได้ครับคือ rank ของเรา นะฮะ แล้วอัพ rank ต่อไปนี่ก็จะถึงตัวนี้ ไม่รู้จะเท่าไหร่นะครับก็ประมาณหมื่นขึ้นแหละหมื่น up 18,000 17,000อะประมาณนั้นแหละ แล้วส่วนตรงนี้ loadout โอเค loadout ก็จะเป็นอาวุธต่างๆนะครับอันแรกก็จะเป็น อาวุธ ประชิด เราใช้มีดปังตอ ส่วนอาวุธ rank weapon เราใช้ปืนพก9 มมนะครับโดยส่วนการ ยังไงอะการปลดล็อกพวก two hand rank weapon ไอ้นู่นนี่นู่นนั่น เราต้องไปตี N นะฮะตี ภารกิจที่มันเป็นแบบเครื่องหมายตกใจอ่ะ ส่วนอัปเกรดก็จะเป็นนู่นนี่นั่นครับอัปเกรดตัวละครหรือว่าอัปเกรดคนในแก๊งให้แข็งแกร่งขึ้นเวลาแบบมีคนอื่นมาบุกแก๊งเราอย่างเงี้ยฮะแล้วส่วนนี้จะเป็น outfit ก็จะเป็นพวกเครื่องแต่งกายต่างๆบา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  เครื่องแต่งกายจะใช้เงินเหรียญทองล้วนๆนะฮะย้ำว่าเป็นเงินเหรียญทองล้วนๆเงินเหรียญทองล้วนๆนั้นได้มาจากอะไรได้มาจากปลดล็อก achievement 1ปลดล็อก achievement 2เติมครับ เติมล้วนๆ job นี่ไงนี่ไงปลดล็อก achievement เนี่ยมันก็จะได้เนี่ย ใช่ reward อะไร ส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์นู่นนี่นั่น Store ก็จะเป็นขายเกี่ยวกับ การ์ดส่วนการ์ดที่จะไปปลดล็อกในหน้าของนี่นะฮะนี่ ซึ่งตอนนี้ผมการ์ดนี่ผม พอเวลาปลดล็อกมันบอกให้ซื้ออ่ะเลยก็ลองแล้วก็ซื้อมาเนี่ยอย่างนี้ก็ใช้จำกัดวัน1ชั่วโมงจำกัดชั่วโมง30นาที30วิบวกเวลาไปในการที่ไปตีคนอื่นอะไรเงี้ยมันจะจับเวลาด้วยไงฮะโอเคเราจะรีรอเราไปลองกันดีกว่า เห็นคุณลุงเสื้อเขียวแล้วอยากกระโดดเตะ <laughs> โอเคครับนี่รถของเราฮะรถของเรา มีรถ2คันแล้วนะครับมีรถอีป๊อปโน่เอ้ยรถเวสป้าเวสป้าเอ้ยเดี๋ยวไปผิดทาง โทษ โอเคเนี่ยกดแท็บนี่จะเป็นนี่อันนี้ผมเอง <laughs> แม่งมีภาพตัวเองขึ้นเลยอ่ะ นี่ของคนอื่นเขานะฮะ นี่ดูแก๊งนี่ นี่ target นี่ไหมแรง 18,000 เนี่ยมันเอารูปฮิตแมนขึ้น เราก็จะไปบุก แก๊งเขาดู โอ้ ขับรถชิวๆฮะ ละลาน นิดหนึ่งอ๋อดิฟเข้าโค้งแบบนี้ขึ้นฟุตบาทดิฟ้าไปต่อไปเรื่อยฮะ เสียงเพลงดังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ ถ้าดังก็ขอโทษด้วยนะครับว่าผมก็ปรับลงมาแล้วนะ ปรับ music ลงมาเหลือประมาณ5แล้วอ่ะ ก็น่าจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่แล้วมั้ง แต่คลิปแรกขอโทษจริงครับปรับเต็มที่เลยในการเคลียร์ลูกน้องตรงละ เราเคลียร์แบบนี้ครับมันไวดีเข้าเลยแล้วกันเนี่ยเวลาจับด้านบนเห็นไหมครับ9นาทีต้องเคลียร์แก๊งให้หมดนะฮะ9นาทีเนี้ย ไอ้เอาโหลหมูเอาโหลหมู เอา มานี่ หวัดดีจ้า เอ้ยอย่าไม่ได้แดกไม่ได้แดก ตวัดเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้แดกครับ ต่อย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  ไม่ได้แดกอีกหนึ่งตัว อยากเล่นของเล่นไหม ว้าว ในการเคลียร์ในนี้ก็ อาจจะต้องใช้มีดบ้าง เนี่ยอย่างเงี้ยมันมีปืนอย่างเงี้ยโอ้ ปืนหรือจะสู้ปังตอมึงโดน เฮ้ยจ้า นี่ ใจเย็นใจเย็น สับหน้า อะ ตายได้ไง โอ้ย fail ครับบอกตรง ดี rank ผมเพิ่ง up ไงไม่งั้นมันต้องลด rank อะ rank มันต้อง ตัวเลข rank มันจะลดลงมาเนี้ย ไม่ได้ครับไม่ได้ <laughs> fail ไปตีคนนู้นแทนก็ได้ลืมดูไงมันมีปืนไงฮะ ผมก็ไปเก่ากับมันอีกโอ้ ไป รถเมล์เหรอรถเมล์ ไปครับไป เมื่อกี้เราจะไป คนนี้เหรอครับคนนี้ แรงอยู่ที่ 11,000 ก็ใช้ได้อยู่นะ จัดเลยดีกว่าแล้วไอ้แรงใกล้ๆมีไหมไม่เอาวะเนี่ย นี่เท่าไหร่อ่ะ12,000โอ้ยเยี่ยมกว่าตั้งเยอะไปล่อเลย เพลงอ่ะป้าลบ ป้าลบ โอ้ชนหมดละผมอะ ยังไงนี่การเคลียร์ข้างหน้า เหลือคนเดียวครับเหลือคนเดียวครับ ทีบโอ้นอโอ้นอ ไม่ได้แดก เอาหัวโขกหนึ่งที คุยกับสังกะสีเป็นไงเตะหน้าให้ นะตอนนี้ผมเวล8แล้วครับพอดีแบบเพลินไปหน่อยไง วิ่งตีแก๊งเขาอย่างเดียวเลย ก็เป็นแบบนี้แหละฮะ นี่พวกนี้มีปืนเนี่ย เรียบร้อย ไอเนี่ยไอตัวใหญ่เนี่ยอึดมากครับ โอเคมีห้องด้วยมีห้องด้วยว่าถอที่เท้าว่า เท้าว่าแล้ว เนี่ยคนเนี้ย เนี่ยถ้าตัวอย่างเงี้ยครับจะมีถ้าโชคดีนะฮะจะ drop การ์ด ปายิง โหยิงยากอะ เรียบร้อยไอหมวกขาว ตายหมดแล้วนะฮะ นี่ไง drop การ์ด ปลดล็อกอะไรอ่ะ Export +1เหรอ โอเคเก็บไว้ เก็บลูกกระสุนกันฮะ ตอนนี้เหลือโอ้โหแหลกแหลกโอ้ยว้าว้าไปนี่เลยแหลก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  ซึ่ง <laughs> การแหลกนี่ขึ้นอยู่ที่เน็ตด้วยนะฮะอยู่ที่เน็ตแล้วก็อยู่ที่เครื่องด้วยผมไม่รู้ว่ามันอยู่ที่อะไรเพราะว่าตอนเช้าผมเล่นลื่นมาก หนึ่งนัดเต็มหัวครับ headshot ระวัง เนี่ยไอตัวเนี่ยถ้ามันเห็นเราถือปืนใช่ไหมไอพวกเนี้ยมันจะวิ่งมาตะครุบเราเว้ย headshot เราไม่โกงไป มา ต่อยไม่ดิ ไม่ต่อยนะ ไม่ได้ ไม่ทันไอ้หนูเอ้ย เหมือนอะไรอุ๊ย ไม่ทัน รู้ว่ามานี่ โอเคเคลียร์ครับ ไป แหลกมะเขืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยหายแล้ว เฮ้ยอุ๊ยกดผิด ไอตัวใหญ่ ดิ้นเลยดิ้นเลย อันนี้ไม่แน่นะจ๊ะมีปืน นี่ไงมีปืนจริงด้วย อีก headshot headshot มันยิงไม่แม่นอ่ะเพราะว่าผมไม่ได้อัพสายปืนมาไง ผมอัพสายตีอย่างเดียวเลย โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น เข้าไป มันชอบวิ่งเร็วให้มันเสียติดหมดละ มีปืน เรียบร้อย headshot เรียบร้อย ไหลหนึ่งตัวน่าจะอยู่หลังนั่น ไม่โดนแล้วเว้ย หลังแอนไปสิเนี่ยขึ้นลิฟต์ไปก็จะเจอแบบ เจอ หัวหน้าของที่นี่แล้วฮะ ซึ่งเราไม่สามารถใช้ปืนได้นะครับ ถ้ามีมีดก็ใช้มีดเถอะไวดีบอกตรงหรือว่าใครเอามันก็ใช้หมัดไปเลย เนี่ยไอตัวใหญ่เนี่ย เน้นเราเคลียร์เน้นไวครับเน้นไวครับ สับหัว สับหน้าตายเลยเห็นไหมเคลียร์อย่างไวอ่ะ นี่ไงฮะเดี๋ยวจะเป็นการอัพแรงให้ดู ได้เคลียร์แล้ว นี่ ได้ของด้วย ได้ตังค์อีก 3,160 บาทนะฮะ นี่ไงเดี๋ยวอัพแรงแล้ว อ๋อ 8,900 9,000 แล้ว แรงอยู่ที่ 9,400 นะฮะ โอ้จริงจองจริงจงเจ้าเจ้า <laughs> เป็นอะไร Enemy refill and wait achieve refresh อ๋อ มันบอกว่า คนที่เราตีไปมัน refresh กลับมาแล้วครับเนี่ยตอนแรกเวลาสมมติเราไปตีไปอย่างนี้ใช่ไหมมันขึ้น cooldown ด้วยนะฮะ cooldown ประมาณ3ชั่วโมงถึงจะกลับมาตีได้อีกหนึ่งรอบ ถ้าเรามี item เราก็สามารถแบบ refresh ได้เลยอ่ะ ประมาณเนี้ยครับจุดสีฟ้าครับ เอ้ยเอ้ยโอ้ยเราไม่เอารถคันนี้ฮะนี่เรานำเสนอรถคันนี้ ไปปลดล็อกมาใหม่ฮะอ้าวแล้ว <laughs> คนไอ้นั่น คนที่ต้องเบิกรถไม่หายหัวไปไหนวะ เอ้ยนี่ ยืมหน่อยเพื่อนเอ้ยโจโจอ๋อปากูขอยืมหน่อย ไปแล้วจ้าไปแล้ว แหวนรถเครื่องดีกว่าใช่ไหมฮะ โอ้เพลงอะไรก็ไม่รู้ เพลงโคตรอินเดียเลย โอ้โห ส่งของเหรอ มาแล้วมาแล้วจ้าพวกกวนตีน ล่วงครับล่วง ตำรวจก็มา อันนี้มาแล้ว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  ไอ้พวกเกาะไอ้พวกยุ่ง ยุ่งจริงๆเลย นี่ ตำรวจนี่ก็ยุ่งแล้วเนี่ย ยุ่งเฮ้ยไอ้นี่มาข้างหลังมา ยิงล้อ <laughs> ยิงล้อคว่ำกันหมดเลยเยี่ยมไปเลยไม่ต้องเสียเปล่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยิงล้อครับยิงล้อ ระเบิด ว้าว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  ตำรวจยุ่งจริงเลยปะ ถึงแล้วมั้ง เยี่ยม นี่ไง รู้สึกว่าจะเอาของมาส่งนี่ไงครับได้เงินแล้วก็ได้ที่ point rank อีก 1,200 เร็ว8แล้วเว้ยเร็ว8แล้วเว้ย แหมเมื่อวานเวล2
食麵包蛋糕，你就一定會鍾意 Rooster Bakery，全港最好味嘅麵包店。
เพลงอะไรก็ไม่รู้ เพลงอะไรวะ ว้าวเปิดเพลงนี้เลยฮะ ช่องนี้แหละ ไปครับบุกต่อ จะอัพแรงจะอัพแรง เนี่ย มัน <laughs> แหลกๆนี่ดิถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วขอดิฟหนึ่งที มาแล้วป่ามาแล้ววิธีการเคลียร์แบบไวที่สุด ลงแล้วครับ หยอย อ๋อหลบได้ด้วยมา ไม่ได้แดกครับทืบแม่ง เอาปังตอยื่นออกมาก่อน เราจะเคลียร์ให้ไวที่สุดครับ5 ทีฮะ สับ ไม่ต้องโทรเรียกพวก จับหน้าอย่างเดียวสับอย่างเดียว ไหนมีอีกไหม ได้สับหน้า อะไรอุ้ยโดนต่อยโดนต่อย สับสับสับ เตะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนต่อย ลวงครับ หนีหนีหนี สู้ไม่ได้หนีไป ขึ้นลังจรเลยดิฟ้าใช่ไหม เฮ้ยตรงนี้มีปืนแน่นอนเนี่ยขึ้นอย่างเงี้ย Headshot เนี่ยปืนเวลาเล็งมันไม่แม่นน่ะอย่างเงี้ย ไม่ได้ เรียบร้อยครับ ไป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  เฮ้ยเฮ้ยกดผิดกดผิด หักแขนแม่ง เตะ กระทืบกระทืบ เตะยอดหน้า ต่อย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  เอ้ยแน่หลบ ต่อยมาดิอุ้ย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 เต็มหน้าเลย มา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  ไม่ได้แดกครับ ทืบตูด ทืบเป็นเด็กเลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ ต่อยต่อยต่อย ลวงเอื้อ ตีลังกาไปสองตลบ นี่วิธีการขึ้นแบบไวๆฮะ อีก3 นาทีฮะ ข้างในไม่รู้จะมีปืนหรือเปล่า จุดไว้ก่อนมีปืนจริงด้วย ล่วงครับล่วง อีกหนึ่ง ล่วงเรียบร้อย เก็บลูกกระสุนก่อน ไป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  อ๋อ บางอาจมาหน้าตาเหมือนเราตัดทรงผมคล้ายๆกัน โอ้ยกดผิดอีกแล้วโอ้ย หักแขนแม่ง เตะ เตะ ไอตัวใหญ่อุ้ยทีบเหรอ โอ้ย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 จะตายจะเอื้อ มันใช้ปืน ไม่แฟร์เลยอ่ะไม่แฟร์เลยอ่ะ แรงกูลดเลยโอ้โห ลดมาเยอะด้วย ประมาณ500อย่างนี้อยู่ไม่ได้ฮะ เกิดโรงพยาบาลเลย เกิดโรงพยาบาล ป้าครับ ป้าทำอะไรครับ อ๋อทำไมสายแน่สายแน่ โอเคครับ นี่ก็ระบบเกมก็ลาวๆเนี่ยครับไม่ได้ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ อ้าว คนขายไปไหนอะอยากกินเนี่ย ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ได้ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยนี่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 โอ้ยร้านอะไรเนี่ย เซเว่นเหรอ <laughs> กินขนมหน่อย กินขนม เอาไป อะไรอ่ะเป๊ปซี่เหรอ สด ทิ้งแม่ง <laughs> กินอย่างไวอ่ะกินไวสัตว์เลยอ่ะ ผมนี่โดดข้ามป้ายเลย โอเคครับ ก็ละเกมก็ละลาวเนี่ยฮะ วิ่งยึดแก๊ง แล้วก็ได้อัพแรงเพิ่มเอาไปอัปเกรดกับแก๊งตัวเองฮะ โอเคฮะวันนี้ก็ มีแต่เพียงเท่านี้ครับขอลาไปก่อนครับใครชอบไลค์เอ้ยปุถุย ใครชอบกดไลค์กดซับกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ จะยิงแม่งเลยดีไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับบายบาย